เป็นคู่ที่ห้ามคบทางไกลเด็ดขาด เพราะมีผลต่อใจเยอะ แปลว่ากูอยากอยู่กับมึงตลอดเวลาทุกที่ทุกเวลาทุกโอกาสจะทุกข์จะดีจะสุขจะขี้เป็นไปได้กูก็อยากอยู่กับมึง เพราะฉะนั้นกับคู่คนนี้ตัวหนูว่าตัวอยากตัวติดมาก และเขาคงมีบุคลิกภาพที่ดูดีมาก เพราะพื้นดวงคู่ครองสูงเลขสิบสองอะ หาแฟนไม่ใช่หาแฟนยาก แต่เป็นคนที่มีสเปคสูง ถ้าดวงไม่ตกจริงๆอะ คู่ที่หนูจะได้ทุกคนอะจะเป็นคนที่สเปคสูง ผิวดีคำว่าผิวดีไม่ไม่ใช่ขาวหรือดำนะ แต่มันคือสุขภาพผิวดี ผิวสม่ำเสมอ ผิวไม่เหมือนคนป่วย ผิวเหมือนคนดูแลตัวเองดีอ่ะเออกับ ทั้งส่วนสูงน้ำหนักชาติพันธุ์ การแบบการเกิดในตระกูลเงี้ยมีผลหมด กลายเป็นว่าพื้นดวงคู่ครองจุดสิบสองอ่ะจะคัดแต่คู่คุณภาพสูงเท่านั้น ดวงตกจริงๆถึงจะคัดพวกอ่ะอ้วนบ้างเฮี้ยบ้างเหม็นบ้าง แต่งตัวไม่ดีเรียนตกโง่บ้าง น้อยมากในพื้นดวงที่แบบคู่ครองสูงขนาดนี้จะคัดคนพวกนี้เข้ามาเป็นคู่ ถ้าไม่ดวงตกจริงๆ เพราะนั้นกับคู่คนนี้ก็คิดว่าหนูน่าจะเจอในช่วงที่บุญบารมีสูง เขาเลยดูมีบุคลิกความสามารถและอัธยาศัยหลายๆอย่าง ดูเป็นชนชั้นสูง แต่ยังไม่หมดแค่นั้น คู่คนนี้ครับ ที่หนูถามว่าความสัมพันธ์มันจะไปได้ไกลกว่านี้ไหมดีกว่านี้ไหมอะบอกเลยว่าสิบเหรียญในที่เนี้ย มันไปได้ดีกว่านี้อีก มันไปได้ไกลกว่านี้อีก และเขาเป็นสายเปย์หนักมากๆไม่ได้บอกว่ามันดีไม่ดี แค่กำลังจะบอกว่ารับน้ำใจให้เป็น เพราะนิสัยเขา